Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free โปรแกรม ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th หรือโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ นักเตะทุกคนต้องชิดซ้ายเมื่อเจอเขาคนนี้ พี่ป๋องกพลทองพลับฉายาลิงลม จัดเต็มพร้อมความสุดยอดบนผืนหญ้าที่หาตัวจับได้ยาก ลุยได้ทุกสนามรับฟรี 11 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FC ออนไลน์เท่านั้น เล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่าง โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง ใช้แล้วถูกใจไม่บาดไม่คันน้องชายสะอาด ขนไม่เป็นตอรู้สึกโล่งสบาย นวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัย ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิก ไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิมกันน้ำ 100%แถมหัวรองหวี 2 ขนาด รับประกัน 1 ปีเต็มครับ สั่งซื้อราคาพิเศษ กดลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ ก่อนที่จะเจอกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยพรีเมียร์ลีกสนุกเข้มข้นเลยนะครับ ทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลต่างเสมอไปนะครับในช่วง 4 ทุ่ม วันนี้ยูไนเต็ดจะลงทำการแข่งขันที่เอติฮัดสเตเดียมในช่วง 5 ทุ่มครึ่งนะครับ อย่าลืมรวมพลเชียร์พร้อมๆกันที่แมนยูสู้ตายครับ วันนี้มีเนื้อหาก่อนเกมมาฝากกันครับ คาดการณ์ 11 ตัวจริง แล้วก็ขุมกำลังที่ อมริมจะจัดวางลงไปนะครับ รวมถึงมีนักเตะกลับมาลุ้นมีชื่อในทีมนี้ด้วย แล้วก็หมากเด็ดที่จะเจอกับแมนซี่ครับ ซึ่งหลายสื่อคาดการณ์ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาอยู่ในช่วงกดดันนะครับ ที่ผลงานไม่ดีตลอด 1-2 เดือนหลัง วันนี้มีเรื่องราวของโอเลกุน่าโซชามาฝากกันด้วยเช่นเดียวกันกับมุมมองของอดีตโค้ชแมนยูไนเต็ดครับที่พูดถึงการแก้ปัญหาของนักเตะที่ห่างกันในเรื่องของคุณภาพภายในทีมนะครับ บางคนเล่นดีเหลือเกิน บางคนก็ยังอยู่ในช่วงที่ผลงานไม่ดีนะครับ ปัญหาคืออะไรเดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันครับวันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มาดูเรื่องราวของบอร์ดบริหารกันก่อนครับ ที่มีอัปเดตเพิ่มเติมมา หลังจากที่โอมาเบอร์ด้าและเจสันวิลค็อกเนี่ยได้เดินทางไป ยังสำนักงานของ Adidas ในประเทศเยอรมนีนะครับเพื่อพูดคุยกับแนวทางธุรกิจที่จะทำร่วมกัน ซึ่งเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ และสำรวจเทคโนโลยีใหม่ของ Adidas นะครับ Adidas เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของ Man United ที่ดูแลเรื่องชุดแข่งขัน เซ็นสัญญาระยะเวลา 10 ปีเต็มครับ มูลค่าประมาณ 1,000 ล้านยูโร ซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะมีคอลเลคชันใหม่ๆออกมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าในช่วงปลายฤดูกาลนะครับ และแมนยูไนเต็ดก็จะอยู่กับ Adidas ไปจนถึงปี 34 หรือ 35 เป็นอย่างน้อยเลย หลังจากที่วิลค็อกเดินทางกลับมาที่อังกฤษเลยนะครับ ก็ร่วมเดินทางกับนิคคอกที่ดูแลเรื่องทีมเยาวชนดาเรลเฟลตเชอร์ และก็รูเบนโอมริมโค้ชชุดใหญ่ครับ ไปชมเกม U21 เมื่อวานนี้นะครับ ที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 5-1 ก็ได้เห็นฟอร์มของนักเตะหลายคนที่ทำได้ดี ยูไนเต็ดได้ประตูจากเทเลอร์โรเบิร์ตเฟลตเชอร์นี่ครับแดนกอร์แล้วก็แจ็ครีโมเฮาส์ครับ2ลูกรวมถึงอีธานวีดลี่ด้วยก็ชนะไป 5-1 ตอนนี้เนี่ยขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 5 ในตาราง พรีเมียร์ลีก 2 นะครับ จากผลงานชนะ 6 แพ้ 4 ใน 10 นัดแรกครับ ตามหลังลิเวอร์พูล U21 อันดับ 4 อยู่ 1 คะแนน แล้วก็ตามหลังแมนซิตี้ U21 จ่าฝูงอยู่ 6 คะแนนครับ ก็ยังมีโอกาสไล่ทันอยู่ในการแข่งขันในพรีเมียร์ลีก 2 เยาวชนหลายๆคนเนี่ยก็ถูกขยับขยายขึ้นมาจาก U18 มาเล่น U21 บางคนแล้วนะครับ ก็คงจะได้เชียร์กันต่อเนื่อง ซึ่งบางนัดจะถ่ายที่ MUTV ด้วยก็อย่าลืมอุดหนุนสโมสรครับ สามารถมารับชมเกมเยาวชนกันได้ หลายๆคนก็เล่นได้ดีนะครับ แล้วก็รูเบน อโมริมกับดาเรนเฟลตเชอร์รวมถึงนิคคอกแล้วก็วิลค็อกเนี่ยคงจะได้เห็นฟอร์มของนักเตะอนาคตไกล เดี๋ยวบางคนอาจจะได้ขึ้นมาซ้อมทีมชุดใหญ่ แล้วก็ลุ้นว่าจะได้ออกทัวร์ pre-season ในช่วงซัมเมอร์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าแมนยูไนเต็ดให้โอกาสดาวรุ่งอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คงจะยากที่จะสอดแทรกขึ้นมาใน11ตัวจริงครับ เพราะว่าขุมกำลังชุดหลักเนี่ยยังอยู่กันครบ ไม่ได้มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมอะไรไปนะครับ เรื่องทีมเยาวชนเนี่ยต้องให้เครดิตโอเลกุน่าโซชาด้วยนะครับที่เคยให้ความสำคัญและก็พัฒนาระบบอะคาเดมี่ของทีมจนแข็งแกร่งขึ้นในปัจจุบันครับ เมื่อคืนเนี่ยเขาอยู่ที่อังกฤษนะครับ ไปชมเกม อิปสวิชทาวน์บุกไปชนะ วูลแฮมป์ตัน 2-1 นะครับ อาจจะไปให้กำลังใจคีรานแมคเคนนา อดีตทีมงานของเขาที่คุมอิปสวิชอยู่ตอนนี้ครับ รูเบน อโมริมก็พูดถึงการฝึกซ้อมของนักเตะแมนยูไนเต็ดครับเขาก็ได้บอกว่าเราพยายามเน้นไปที่การฝึกซ้อมให้เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีวิธีการตอบสนองที่ดี รวมถึงการ comeback กลับมาป้องกัน หรือว่าเล่นเกมรับนะครับนี่คือสิ่งที่โอมริมให้นักเตะเน้นย้ำในการเล่น โดยล่าสุดเนี่ยพวกเขาได้ฝึกซ้อมกัน 40 นาทีทั้งกลุ่มนักเตะทุกคนนะครับ 20 วันเนี่ยเราจะฝึกซ้อมกันแบบนี้ 3 ครั้ง ซึ่งก็เป็นการที่ให้นักเตะได้หมุนเวียนกันพักผ่อนด้วย มีบางชุดที่กลับมาซ้อม บางชุดที่พักไปนะครับ ก็เป็นการให้นักเตะได้ recovery ร่างกายไปในตัว แล้วก็ซ้อม โดยเน้นในคุณภาพการซ้อมอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของชั่วโมงการซ้อมมากนะครับ เรื่องนี้อาจจะทำให้นักเตะในยุคของเขาเนี่ยเจ็บน้อยลง แล้วก็มีขุมกำลังที่ครบถ้วนสมบูรณ์ในการเล่นจนถึงท้ายซีซั่นก็เป็นได้นะครับ มุมมองก่อนเกมของโอมริมที่พูดถึง การดวลกับแมนซิตี้เขาก็บอกว่า ซิตี้อยู่ในจุดที่ดีกว่าเราในแง่ของความเข้าใจในเกมครับ วิธีการเล่นรวมถึงความมั่นใจที่พวกเขามี แม้ในช่วงเวลานี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่เราต้องมีหลายเรื่องที่ต้องปรับปรุงทีมครับ สิ่งที่เราสนใจก็คือในการพัฒนาทีมของเราอย่างเต็มที่ แน่นอนว่าเรามีแผนและกลยุทธ์ที่จะชนะเกมนี้ด้วย แผนที่เหมาะสมกับตอนนี้ครับ กับการเจอกับเรือใบสีฟ้า ซึ่งเราโฟกัสแค่ทีมของเราเท่านั้น ดูแล้วก็เป็นการสัมภาษณ์เพื่อให้นักเตะภายในทีมเนี่ยลดความกดดันลงไปครับ แล้วก็สู้แบบไม่มีอะไรจะเสีย ที่เอติฮัดสเตเดียมแล้วก็โยนความกดดันมาให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับทีมแมนซี่นะครับ ถ้ายูไนเต็ดชนะเกมนี้ได้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีเลยที่จะขยับขึ้นสู่ครึ่งบนของตารางรวมถึงเข้าใกล้พื้นที่ top four มากขึ้น และไปลุ้นในช่วงปลายปีต่อปี 2025 รูเบน อโมริมยังได้พูดถึงการพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่องนะครับเขาบอกว่าเรากำลังพยายามหาตำแหน่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนในทีม เราได้เห็นอามัดเดียโลเนี่ยเล่นตัวบน 3 ตัวรุกแล้วในเกมล่าสุดนะครับ เรากำลังเรียนรู้ระหว่างเกม แล้วก็พยายามจะเรียนรู้แล้วก็รับมือกับคู่แข่งที่มีสไตล์การเล่นหลากหลายนะครับ เพื่อหาวิธีการมาต่อกรในทุกๆรายการที่ลงแข่งขันด้านบรูโน่ แฟร์นันเดสก็พูดถึงศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เหมือนกันว่าเขารู้ว่าแฟนบอลเนี่ยให้ความสำคัญกับเกมนี้มากแค่ไหนครับ เราต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อชนะในเกมนี้ให้ได้ เหมือนกับที่พูดในยูโรปาลีกว่าเราไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการครับ เราต้องการคะแนนแล้วเราต้องการชัยชนะ มาดูควันหลงที่น่าเป็นห่วงกันเล็กน้อยจากซามูเอล ลัคเฮิร์สครับรายงานออกมาหลังเกมที่ยูไนเต็ด บุกไปชนะวิกตอเรียไพเซนที่สาธารณรัฐเช็กเมื่อคืนวันพฤหัสบดีต่อศุกร์นะครับ แรชฟอร์ดถูกแฟนสองสโมสรเนี่ยไล่โห่เจ้าตัวครับระหว่างเกม ที่เจอกับวิกตอเรียไพเซนครับซึ่งแรชฟอร์ดยังไม่สามารถเอาชนะใจแฟนๆของยูไนเต็ดได้เลย แล้วก็ มีโอกาสหลุดเป็นตัวสำรองในเกมเจอกับแมนซิตี้คืนนี้นะครับซึ่งถ้าแรชฟอร์ดไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เขาถูก drop จากเกมดาร์บี้แมตช์ นับตั้งแต่มีนาคม 2022 ครับซึ่งเป็นช่วงที่ราล์ฟ รังนิกได้คุมทีมอยู่ณเวลานั้น ดูแล้วโอกาสที่จะถูกปล่อยออกไปมีพอสมควรเลยนะครับจากทางข่าวก่อนหน้านี้ ยิ่งฟอร์มปัจจุบันไม่ดีด้วยบวกกับ ดูไม่ค่อยมีสมาธิกับฟุตบอลเท่าไหร่นะครับเล่นไม่เต็มที่ไม่ค่อยวิ่งไล่บอลเสียบอลง่ายก็อาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ยูไนเต็ดคงต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างกับแรชฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ครับ อีกหนึ่งเรื่องดีๆที่นำมาฝากกันครับก็ลุ้นเลยว่าจะได้สัญญาใหม่หรือเปล่านะครับจากสื่อต่างประเทศหลายที่ก็บอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยมีแผนที่จะขยายสัญญาลิซานโดร มาร์ติเนซออกไปเร็วๆนี้ครับสโมสรกำลังเร่งดำเนินการคุยเกี่ยวกับข้อตกลงเพื่อจะทำให้มาร์ติเนซอยู่กับทีมต่อไปและก็ไม่ให้ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปเนี่ยคว้าเขาไปร่วมทีมง่ายๆครับโดยตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณบ่งบอกว่าเจ้าตัวจะย้ายทีมนะครับยังมีความสุขดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สัญญาปัจจุบันของกองหลังชาวอาร์เจนตินาเนี่ยจะหมดลงในปี 2027 ครับมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก1ปีด้วย ปัจจุบันอายุ 26 ปีครับก็เป็นนักเตะที่ เป็นแฟนฝากความหวังไว้ได้ในเกมรับนะครับแล้วก็เป็นตัวบู๊ดุดันที่หลายคนชื่นชอบ อีกหนึ่งอย่างที่นำมาฝากกันและน่าสนใจมากๆครับเรเน่ฮาร์กทีมโค้ชในยุคเอริกเทนฮากที่ออกจากทีมไปแล้วเนี่ยนะครับพอรูเบนอโมริมเข้ามา ก็พูดถึงความแตกต่างระหว่างนักเตะระดับสูงหรือว่านักเตะระดับท็อปในทีมที่เป็นเกรด A เนี่ยกับความแตกต่างของนักเตะระดับอื่นๆในทีมครับ ฮาร์กก็บอกว่ามันอยู่ที่ความฉลาดในการเล่นฟุตบอลของพวกเขาอยู่ที่การมองหาทางแก้ปัญหาในระหว่างเกมรวมถึงอยู่ที่ความสามารถในการเรียนรู้และก็ยังสำคัญมากๆคือเรื่องของสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งด้วยครับนั่นคือ สิ่งที่ต้องการจะทำบางอย่างให้ดีขึ้นและมันต้องทำต่อไปภายในทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็น่าสนใจนะครับพอประเด็นนี้ออกมาเนี่ยก็ย้ำเลยว่ามีบางคนที่ขาด ส่วนใดส่วนหนึ่งไปในการเล่นให้กับปีศาจแดง มาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของแมนยูไนเต็ดนะครับก็ยังคาดเดายากอยู่เพราะว่าอโมริมนั้นเปลี่ยนแปลงแทบจะทุกสัปดาห์ครับแล้วมีการ rotation ในมุมมองผมครับผู้รักษาประตูโอนาน่าเหมือนเดิมนะครับ3เซนเตอร์ลูซานมัสรุยน่าจะยืนฝั่งขวาเหมือนเดิมครับเพราะว่าเล่นได้ดีในเกมล่าสุดและผลงานสม่ำเสมอมากๆเซนเตอร์ตัวกลางน่าจะเป็นมาไตเดลิกครับฝั่งซ้ายลิซโดมาร์ติเนสวิงแบ็คขวาเนี่ยจะเป็น อามัดเดียโลก็ได้นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นไทเลลมาลาเซียครับตรงกลางบริอูกาเต้มีโอกาสจับคู่กับคอบบี้ไมนูครับด้านบนบูโน่แฟนเดสลุ้นว่าจะเล่นกับเมสันเมาส์หรือเปล่าแล้วก็หน้าเป้าจับจองโดยลามุสไฮลุนที่ทำ2ประตูในเกมล่าสุดโดยตำแหน่งที่ยังไม่แน่นอนก็คือวิงแบ็คขวาครับถ้าเกิดอามัดขึ้นไม่ได้ตัวบนอาจจะต้องใช้คนอื่นมาเล่นตรงนี้นะครับซึ่งแฟนๆไม่อยากให้เป็นดาโลส่วนตัวปั้นหลังกองหน้าเนี่ยอยู่ที่ว่าบูโน่จะไปเล่นตรงกลางหรือเปล่าแต่คิดว่าเมนูเนี่ยพักไปเต็มๆอาจจะได้ออกสตาร์ทนะครับแล้วก็บูโน่ไปเล่นตัวบนส่วนอีกคนเนี่ยลุ้นว่าจะเป็นใครนะครับหลายคนก็ไม่เชียร์แรชฟอร์ดให้เล่นเป็นตัวจริงอยู่แล้ว ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่แอนโทนีเทเลอร์นะครับส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือสจวตแอตเวล มาดูหมากเด็ดที่รูเบน อโมริมน่าจะวางมาในเกมนี้นะครับในการดวลกับแมนซี่เพื่อหาโอกาสไปยัดเยียดความปราชัยหรือว่าบุกชนะได้เลยครับอย่างแรกคือ เกม pressing ครับหรือว่าเกมบีบด้านบนที่จะเล่นกับแมนซี่ถ้าเกิดพวกเขาใช้การดันไลน์สูงขึ้นไปแล้วฉกบอลได้กดแมนซี่นั้นขึ้นเกมไม่ง่ายแบบที่เจอกับอาร์เซนอลในเกมล่าสุดช่วงครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ดีก็ได้นะครับรวมถึงการแกะ pressing ด้วยถ้าเวลาเซตบอลจากแนวหลังขึ้นมาถ้าซิตี้ขึ้นมาบีบถ้าแกะ pressing ได้ดีเนี่ยมีโอกาสจะทะลุขึ้นไปโจมตีแมนซี่ได้เลยเพราะว่าซิตี้เนี่ยดันไลน์ค่อนข้างสูงนะครับอีกอย่างคือการโจมตีหลังไลน์นะครับ ซิตี้ขาดกองหลังไปหลายคนมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าโจมตีหลังลายแล้วเช็คล้ำหน้าดีๆเช็คลายดีๆเนี่ยมีโอกาสทะลุลายได้แล้วก็วิ่งขึ้นไปดึงตัวประกบสอดเข้าช่องและหาตัวจบสกอร์ซึ่งลามูสฮารุนเนี่ยอาจจะเป็นทีเด็ดในการเล่นวันนี้ครับเรื่องของการพักบอล ถ้ายูไนเต็ดเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษซิตี้ได้เยอะๆเนี่ยมีโอกาสจะทำประตูได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ลามูสลุนกำลังมั่นใจในเรื่องของการจบสกอร์อีกอย่างคือถ้าเล่นเกมรับพวกเขาต้องยืนปิดพื้นที่แคบๆครับไม่ให้ช่องเกิดขึ้นเยอะป้องกันพื้นที่ half space แล้วก็ช่วยกันสอดซ้อนมีตัวเข้ามีตัวซ้อนคนหนึ่งครับปิดพื้นที่ด้านในแล้วก็พยายามป้องกันตัวที่จะสอดเข้ามายิงของซิตี้ครับอีกอย่างคือทีเด็ดของอโมริมคือการใช้ระบบ 3-4-3 คือ wing back ที่อาจจะเป็นตัวเจาะด้านข้างได้ดีเวลาโหลดขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ใช้การชิ่ง 1-2 เข้าไปแบบที่อามัดเดียโลอันโตนีทำในเกมล่าสุด ถ้าทำได้ครบแบบนี้มีโอกาสจะบุกชนะซิตี้ได้เลยนะครับอยู่ที่ความเฉียบคมแล้วก็อย่าผิดพลาดเองแค่นั้นพอครับอีกอย่างที่ต้องระมัดระวังคือการเสียประตูช่วงต้นเกมและต้นครึ่งหลังคงต้องพยายามแก้ให้ได้ในเกมสำคัญแบบนี้นะครับหวังว่าจะมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลกันแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับหากชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ